คัลแลนมากจริงๆนะคะ
สยามแตก คัลแลนและพี่จองออกงานครั้งแรก ซึ้งใจจะร้องไห้ แฟนๆ ซัพพอร์ต ไม่หยุดทำยูทูบแน่ ชาวไทยต่างใจฟูกันทั่ว เมื่อพูดถึงสองหนุ่มยูทูบเบอร์เกาหลี คัลแลนและพี่จอง ที่ฮอตจนฉุดไม่อยู่ ถูกแบรนด์ดังคว้าตัวมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเรียบร้อย และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ไปออกงานผลิตภัณฑ์ผิวยี่ห้อหนึ่ง ณ ใจกลางสยามสแควร์ โดยมีแฟนคลับมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก แน่นลานจัดกิจกรรม และทันทีที่ทั้งคู่ปรากฏตัวก็ทักทายแฟนๆ รอบๆ โปรยออร่าความหล่อจนแฟนๆ ส่งเสียงกรี๊ดกันดังสนั่นไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะโดยช่วงหนึ่งคัลแลนก็ได้เผยความรู้สึกที่พูดเป็นภาษาไทยบอกว่า ชอบคนเยอะแบบนี้ วันนี้ขอบคุณที่มาที่นี่ ขอบคุณมากๆครับ ขณะที่พี่จองบอกพร้อมสีหน้าที่ยิ้มแย้มว่า ผมครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นตลอดครับ แต่จริงๆ ขอบคุณมากครับที่มาที่นี่ครับ ขอบคุณที่ซัพพอร์ตพวกเรานะครับ พวกเราจะไม่หยุดทำ YouTube แน่นอนครับ พูดแล้วจะร้องไห้ เรียกได้ว่าทำแฟนๆ ต่างพากันเอ็นดูกับความน่ารักของทั้งคู่กันเพียบ อีกทั้งคัลแลนและพี่จองก็ได้มีการเข้าไปถ่ายรูปร่วมเฟรมกับแฟนคลับ และก็แจกลายเซ็นอีกด้วย งานนี้แฟนๆ ใจฟูสมเป็นชื่อด้อมกันแน่นอน
คัลแลนมากจริงๆนะคะอยากเจอทุกคนจริงๆอยากให้เจอ คัลแลนลูก คัลแลนสนมาก